สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมครับผม กับกินบ่อัง channel นะครับ มื้อนี้ครับพี่น้องครับ มื้อนี้กินข้าวเที่ยงคือเก่ามื้อนี้ครับพี่น้อง ได้อาหารหลายอย่างครับมื้อนี้ ได้อบกบครับ ตัวใหญ่ๆ เลยนี่ นี่ครับ พู้น สี่ตัวครับพี่น้อง มื้อนี้ กับตำปลาหมึกครับ กับอันตั๊กแตนคั่ว จิ้งหรีดคั่วครับ นะครับ ส่วนผักแกล้มเฮา ผักกินกับเฮากับผักกวางตุ้งกับผักสลัดกับเป็นใบโหระพาครับพี่น้อง โอ้ จานหนักคักขนาดนี้ได้มื้อนี้ครับพี่น้อง นะครับ มีแต่แนวเป็นตาแซ่บๆ ทั้งนั้นเลยครับผม นะครับ คันผู้ใดเข้ามารับชมแล้วครับ ก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามนะครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปของผมเด้ครับพี่น้อง นะครับ ว่าผมสิเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มาครับ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับ หลายผู้หลายคนก็สิถ่าเบิ่งนั่นแหละครับ มากินกันเลยครับพี่น้อง ลุยเลยครับ นี่ มาเด้อครับ นำกันนะครับ ข้าวเหนียวติ๊บน้อยๆ ครับ พอดี มาครับ ลุยเลย นี่ แซ่บครับพี่น้อง ฉีกขาก่อนเลยพี่น้อง บู๊ยนะ เนื้อขาวจูนพูนครับพี่น้อง กบตัวใหญ่ๆ นี่นะครับ อื้อหือ ฮ้อนๆ เลยครับพี่น้อง ตั๊กแตนเฮานะครับ วันนี้มีไมค์แล้วครับพี่น้อง สั่งไมค์มาแล้วเรียบร้อย เสียงชัดเจนดีครับพี่น้อง นะครับ มา อรรถรสกันเนาะ คือการกินนี่แหละพี่น้อง ใบโหระพาพี่น้อง หมึกกะโตใหญ่ๆ นะครับพี่น้อง สุดยอด ตับพี่น้อง ตับกบ มันบ่สะใจพี่น้อง จั่งซี้เด้ ขาหลัง เนี่ย แซ่บครับ เนี่ยกบ จ้ำน้ำครับ จักหน่อย ตั๊กแตน ใบโหระพาครับพี่น้อง มื้อนี้ก็จัดผักเต็มที่คือกันครับพี่น้อง ผักหลายๆ เลยครับพี่น้อง เต็มที่กันเลยมื้อนี้ แซ่บๆ เลยครับ กับกินบ่อัง channel ครับมื้อนี้ กระดูกอ่อนครับพี่น้อง ตัวใหญ่เลยพี่น้อง ครับ ปลาหมึกครับ นี่ครับ ตอนนี้แซ่บๆ ครับ มาเลยครับ นี่ เบะ เบะลงไปเลยนี่ จ้ำคำใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ตำรสชาติครับผม ผมตำ จะตำเปรี้ยวหวานครับพี่น้อง รสชาติกินของผมนะครับ เปรี้ยวหวาน คุยกับผักกันนะพี่น้อง ปลาหมึก ตัวใหญ่เลยครับ เนื้อขาวจุนพูนอยู่พี่น้อง สุดยอด นี่ ผักม่อนเขาพี่น้อง ตอนใหญ่ ตอนใหญ่ๆ สุดยอด ฟิน นะครับ มาครับพี่น้อง ซดน้ำดีกว่าครับ ซดน้ำมันครับ ถูกใจ แซ่บครับ กินเองตำเองแซ่บเองครับ รสชาติผมกินนี่ต้องแซ่บอยู่แล้วครับ เปรี้ยวหวานอย่างเดียวครับเนาะ นะครับ ตำบักหุ่ง เขาจ้ำครับ คำใหญ่ๆ เลย แซ่บ ปลาหมึกตอนใหญ่ๆ เลยครับพี่น้อง กบเฮาอีก สี่ขาเลยพี่น้อง เนี่ยขาวจูนพูนครับ <laughs> นะครับ มาครับ ขากบ คักครับพี่น้อง เต็มปากเต็มคำครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง ผู้ใดมักผู้ใดชอบครับ ก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามนะครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปของผม ว่าผมสิเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มื้อนี้ครับ กินบ่อัง channel ครับ ตำปลาหมึก ปิ้งกบ ขั่วตั๊กแตนครับพี่น้อง รวมกันในเมนูเดียวเลยครับ กินนำกันเนี่ยครับ ลาไปก่อนครับมื้อนี้ บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ